พี่หมูแต่งเพลงให้หน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าผมแต่งเพลง ให้คนอื่นได้ด้วยเหรอเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยคือจำไม่ได้แล้วด้วยว่าเขาก็ไปเรียบเรียงไปทำอะไรมาจนเสร็จเป็นเพลง ถามว่าเริ่มยังไงเนี่ยผมว่ามันน่าจะเริ่มจากการที่เรารับอะไรเข้าไปเยอะๆครับหมายว่าเราฟังผมว่าชอบฟังเพลง เพลงที่ดังๆที่ผมแต่งส่วนใหญ่จะใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ไม่รู้เพราะอะไร เมื่อก่อนก็จะแต่งเพลงให้ Big Ass อย่างเดียวเนาะแต่ว่าคราวนี้มันก็มีเริ่มจากน้องตูนบอดี้สแลม นี่แหละมาชวน พี่หมูแต่งเพลงให้หน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าผมแต่งเพลงให้คนอื่นได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยยุคนั้นยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่พี่ตูนบอกว่าโทษฐานนี่สนิทกันพี่หมูแต่งให้ผมเพลงหนึ่งตอนนั้นผมก็ไม่มีโปรไฟล์อะไรเลยผมไม่เคยแต่งเพลงที่เป็นเป็นแบบคนเดียวมีแต่ทำพร้อมกับวงอะไรเงี้ยทำด้วยกัน แล้ววันหนึ่งพี่ตูนก็มา ให้ผมแต่งให้ผมก็แต่งอัดใส่คาสเซ็ตไปแล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าแต่งเพลงอะไรไปแต่งยังไงคืออะไรอะไรเงี้ยจนมันเสร็จออกมาเป็นเพลงงมงายเอ้าเหรอเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยคือจำไม่ได้แล้วด้วยว่าเขาก็ไปเรียบเรียงไปทำอะไรมาจนเสร็จเป็นเพลง ก็อันนั้นก็เป็นเพลงแรก จากนั้นก็ต่อมาพี่ตูนก็มาอีกก็กลายเป็นเพลงปลายทางแล้วผมก็แต่งก็เริ่มเริ่มจับเขาเรียกอะไรนะจับความรู้สึกตัวเองว่าอ๋อมันต้องเริ่มประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าแต่งแต่งกีตาร์ไม่คือไม่มีทฤษฎีอะไรเลยแล้วก็ แต่งด้วยความรู้สึกล้วนๆแล้วก็ต่อมาก็เป็นเพลงของ Big Ass ทิ้งไว้ในใจ แล้วก็เรื่อยมาตอนนี้ก็เริ่มลามไปถึงทำทำโปรดิวเซอร์ทำเพลงให้เพลงละครอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็มีเพลงของคนที่เขาอยากมีผลงานเป็นของตัวเองแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรเงี้ยมีความฝันก็มาคุยกัน ผมก็ช่วยก็ทำเท่าที่เท่าที่ได้ตอนนี้ก็ลามไปถึง วางแผนโปรโมทอะไรด้วยเลยลง YouTube ลงสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าก็จะมีทีมงานที่คอยดูว่าจะยิงโปรโมทยังไง อะไรยังไงฮะแล้วก็ทำ เอ็ม วี ด้วยตอนนี้ทำ เอ็ม วี ด้วย
กำกับ เอ็ม วี
ใช่กำกับด้วยตัดต่อด้วยครับก็ก็คือเคยเรียนมาเรียนมาตั้งแต่นู้นเนี่ยตอนอยู่ศิลปากรแล้วก็เลยไม่ได้ใช้เลยเพิ่งเพิ่งกลับมาเริ่มทำ เอ็ม วี อีกทีตอนช่วงโควิดผมเรียนนิเทศครับนิเทศศิลป์ นิเทศศิลป์แล้วก็ยุคนั้นยังเป็นเครื่องตัดแบบ ใช้เทปตัดอยู่เลย <laughs> ก็ก็เลยช่วงช่วงนี้ก็จะทำ ทำเยอะหน่อยครับทำ แต่งเพลงด้วยแล้วก็ทำ เอ็ม วี ด้วยส่วนใหญ่ผมจะแต่งเมโลดี้เพลงเพลงช้าเพลงช้าซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับแต่ก็มีเพลงเร็วบ้างนิดหน่อย แนวคิดในการแต่งทำนองนะครับก็มีมีเคยมีน้องมาถามเหมือนกันนะผมก็พยายามนึกว่านึกว่ามันต้องเริ่มยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าที่มาของเพลงหลายๆเพลงมันก็แปลกๆประหลาดๆอยู่เหมือนกัน อย่างเพลงความเจ็บปวดอ่าความเจ็บปวดของปามี่อันนั้นก็อันนั้นก็แต่งไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้กีตาร์แต่งนั่งนั่ง กินข้าวอยู่แล้วก็ฮัมฮัมออกมาเป็นเป็นเมโลดี้นะฮะแล้วก็จัดชุดมันเสร็จก็อัดโทรศัพท์ไว้แล้วก็ไปเล่นใส่คอร์ดดึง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 แล้วก็ส่งให้พี่ออฟเพลงที่ดังๆที่ผมแต่งส่วนใหญ่จะใช้เวลา แป๊บเดียวไม่ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเหมือนมันเหมือนกับว่ามันลงตัวของมันแล้วก็บางเพลงที่ติดขัดผมก็จะพอไปถึงท่อนนี้แล้วมันมันดูไม่ค่อยลงตัวอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนเลย เออผมว่ามันมันน่าจะเป็นเรื่องของความไม่ลงตัวอะไรเงี้ยอย่างเพลงลมเปลี่ยนทิศก็เหมือนกันเพลงลมเปลี่ยนทิศก็ก็อยู่ดีๆก็ฝนตกแล้วก็นั่งฮัม เมโลดี้อะไรขึ้นมาทั้งอย่างแล้วก็เล่นกีตาร์แล้วก็ขึ้นไปอัดเลยอัดเสร็จนึงๆๆประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จเป็นเพลง
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน
ถามว่าเริ่มยังไงผมว่ามันน่าจะเริ่มจากการที่เรารับอะไรเข้าไปเยอะๆครับเหมือนว่าเราฟังผมว่าชอบฟังเพลง ฟังเพลงเพราะแล้วก็ฟังเพลงก็โตมากับยุคแกรมมี่ อาร์ เอส พวกอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเท่าที่สังเกตในเมโลดี้ของเราเนี่ยก็จะมีพวกพวกที่เราชอบมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วคือเราเราน่าจะต้องฟังให้เยอะแล้วก็ย่อยมันออกมา ให้ได้ในรูปแบบของเราอะไรเงี้ยฮะผมจะไม่ใช่ประเภทแบบ คือผมไม่รู้ทฤษฎีดนตรีเลยผมไม่มีแบบว่าต้องคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดอะไรพวกเนี้ย ก็มีหลายเพลงที่น้องที่เขารู้ทฤษฎีเขามาบอกว่าเอ้ยพี่พี่ไปคอร์ดนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยผมก็ ทำไมอ่ะ มันซับซ้อนมากเลยพี่เขาเหรอ <laughs> บอกคือเราไม่รู้ไงคือเราแต่งด้วยความไม่รู้เรื่องไงแต่ว่า ผมจะใช้ ฟังแล้วมันลงตัวมันมันไม่ติดขัดอะไรเงี้ยทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเออมันก็คือใช้ใช้แค่นี้เองความลงตัวของมันครับ แนวทางในการคิด riff กีตาร์ใช่ไหมครับก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้แหละบางทีมันไม่ได้ไม่ได้คิดจากกีตาร์ก็มีนะมันมีแบบคิดจากคีย์บอร์ดก็มีตุ๊ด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 แล้วก็แล้วก็มาเล่นเป็นกีตาร์อะไรเงี้ยหรือว่าคิดจากการฮัมเมโลดี้ขึ้นมาซึ่งซึ่งจะเป็นบ่อยแล้วเนี่ยขับรถอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบคิด riff ออกก็จะอัดโทรศัพท์ไว้แล้วก็ กลับมาเล่นกีตาร์อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยจะจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นเพลงที่เราสมมติเราดีไซน์ไว้โครงสร้างเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ท่อน riff ก็จะมาคิดกันอีกทีหนึ่งถ้าผมคิดเองมาจากบ้านผมก็จะคิดจากโครงสร้างของเพลง ส่วนใหญ่เพลงเนี่ยผมจะทำท่อน verse ข้าม hook อะไรมาก่อนเงี้ยแล้วค่อยมาคิด ท่อน riff ตอนหัวหรือว่าตอนกลางแล้วตอนจบอะไรเงี้ย มันก็มีมีมีหลายแบบมันมีทั้งที่คิด riff ก่อนแล้วก็คิดเมโลดี้ทีหลังอะไรเงี้ยก็มีฮะมันมันมันสามารถ ได้หลายรูปแบบไม่ไม่ได้มีอะไรตายตัวฮะ ข้อผิดพลาดของนักกีตาร์ส่วนใหญ่ที่พบเจอเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการ ไม่รู้จักพอแล้วก็หมายถึงว่ากีตาร์ซื้อไปเรื่อยอะไร <laughs> คือมันไม่มีไม่มีจริงไอ้ที่บอกว่าตัวนี้จบอะไม่มีจริง ไม่มีจริง
แล้วทุกวันนี้พี่หมูจบหรือยัง
ก็ คือเมื่อก่อนน่ะเออจะซื้อก็ซื้อเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำเรื่อง นะเวลาเราจะซื้ออะไรทีหนึ่งมันก็ต้องทำเรื่องไปที่กระทรวงคลัง จะซื้อทำไม ก็จะมีคำถามกลับมาว่าต้องใช้เลยหรือเปล่า เอ้ายังนี่เอ้าก็ยังก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> ครับก็พยายามจะลดลดหน่อยครับผม สิ่งสำคัญที่นักดนตรีหรือมือกีตาร์ควรจะมีใช่ไหมฮะมันมันมันต้องอยู่ที่บริบทด้วยเนาะ ถ้ามือกีตาร์ที่เล่นคนเดียวหมายถึงว่าไม่ได้มีวงอะไรเงี้ยก็เป็นกีตาร์ฮีโร่อันนั้นก็ต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นมือกีตาร์ที่ต้อง อยู่กับวงอ่าอันนี้มันก็จะต้องมีเรื่องของการอยู่ร่วมกันการ ฟังความคิดเห็นความการแชร์ทุกทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ยผมผมเคยเห็นน้องที่เขาเล่นเก่งมากๆมือกีตาร์ที่เล่นเก่งมากๆฝึกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเป็นวง แล้วอยู่ได้ไม่นานอยู่กับคนไม่ได้อะไรเงี้ยคือเหมือนที่บอกมาอยู่ที่บริบทเนาะถ้ามือกีตาร์ถ้าเขาเป็นมือกีตาร์ฮีโร่เขาเล่นคนเดียว ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าต้องอยู่ในวงไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรผมว่าเรื่องของการ การแชร์ ทั้งฟังแล้วก็ออกความคิดเห็นมันควรจะ พอดีพอดีกันแล้วมันจะทำให้วงดนตรีวงหนึ่งอ่ะมัน มันไปข้างหน้าได้ครับผม ใช้ความชอบอย่างเดียวเลยหมายถึงว่าจับดูแล้วลองเล่นดู อืมคือ มันเข้ามือ หรือว่า มันชอบแล้วเนี่ย เอาเลยไม่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาเดี๋ยวลองเอาไปแต่งเพิ่มดูอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเป็นความรู้สึกที่แบบ ตกหลุมรักครั้งแรกจับแล้วมันโอ้โหไม่ใช่ว่ะ อ่าแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะ ผมเคยแบบ เนี่ยมีกีตาร์ ตัวหนึ่งที่แบบชอบมาก แล้วจะใส่สายใหญ่จะไปใส่หนึ่งสอง ก็กลัวว่าทัชชิ่งอะไรมันจะไม่ดีไม่รับกับสายใหญ่ก็ไปให้เขาตั้งแล้วคราวนี้เละเลย <laughs> โอ้โหจากนั้นก็เลยแบบว่าผมเลย ผมเลยเชื่อความรู้สึกแรกในการจับเครื่องดนตรีเสมอว่าถ้าจับแล้วมันถ้าชอบแล้วเนี่ยก็จะไปทำอะไรมัน ชอบแล้วก็เอาแบบนั้นมาเลยอะไรเงี้ย อุปกรณ์ปัจจุบันหลักๆก็จะเป็นเป็นตัวนี้ Gibson ไอตัว Explorer เนี่ยตัวนี้ก็ได้มาตอนอัดชุด The Lion คือยืมเขาไปอัดแล้วก็เสียงดีจนต้องซื้อ <laughs> ก็แต่ว่าช่วงแรกๆมันก็จะไม่ค่อยถนัดนะมันหางมันยาว ผมจะมีปัญหาเวลาอยู่บนเวทีจะชอบชนกับพี่โอ๊คปอกปากปอกปากตัวนี้สังเกตว่าหางมันจะถลอก <laughs> ฟาดอะไรเยอะมากแล้วก็จะมี พอลีดอีกตัวหนึ่งเอาไว้เล่น spare ครับ ตัวนั้นก็ซื้อมาแบบดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็สั่งเข้ามา ยุคนั้นยัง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 ไม่มียังไม่มีขายในไทยก็ลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่เคยลองจับไม่เคยฟังเสียงเลยไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ก็มาถึงแล้วแบบ นั่งดมทั้งวันเลยไม่รู้เป็นไร หอมมากเปิดกล่องแล้วแอบดมเป็นมากเป็นมาก กลิ่นมันแบบ เมเปิลไม้เมเปิลด้วยโอ้ยหอม ไม่กล้าเปิดออกกลัวกลิ่นมันหายไม่ค่อยยังไงดมดม แล้วก็เมื่อก่อนใช้แอม Custom Audio ครับจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วแล้วก็ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ไอตัว Quad Cortex เนี่ยครับว่ามันเพิ่งมาใช้ได้ไม่กี่งานสำหรับผมเนี่ยมันสะดวกมากเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นตัว pitch ที่ drop จูนนะครับมันจะ คือผมก็จะมีกีตาร์ที่ตั้งเป็น C sharp ตัวหนึ่งแล้วก็ drop ทั้งหมดอีกหนึ่งเสียงอีกชุดหนึ่งแล้วก็เวลาเวลามีปัญหาบนเวทีมันมันมันหาง่ายกว่าพวก multi มันจะมีแค่ต่อสายไม่กี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นบอร์ดเดิมมันก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นก้อนๆๆเยอะแล้วเวลาอะไรติดอะไรดับหรือว่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะจะยากนิดนึงหน้างานนะอันนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ Cortex ครับผมเวลาไปทัวร์นะผมจะต้องมีกีตาร์หลักสองตัว spare อีกสองตัวก็จะกลายเป็นสี่ตัวพอกับพี่ออฟอีกอีกสี่ตัวเป็นแปดตัวเบสอีกสอง spare อีกสองก็จะกลายเป็นสิบสองตัวซึ่งมันเยอะมากมันก็เลยแบบว่าตอนหลังก็เลยพยายามจะลดทอนอุปกรณ์ลงครับเพราะว่า stage นี่เริ่มข้อมือพังแล้วเริ่มแบบว่ายกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้เราเพิ่งโอ้ก็ปล่อยมาปีหนึ่งแล้วเนาะอัลบั้มลายนิ้วมือเพิ่งปล่อยไปเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต ต่างๆครับตามเจอกันได้ตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าช่วงนี้พี่กบก็ยังตีกลองไม่ได้อยู่พี่กบ เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อน ก็จะให้น้องตั้มมาตีแทนให้น้องตั้มที่ตีให้พี่ดาแล้วก็ส่วนช่องทางการติดต่อผมก็จะมีช่อง YouTube นะครับก็จะเป็นช่องหมู Big Ass เลยลองเข้าไปดูได้แล้วก็ Facebook ต่างๆอะไรพวกนี้ครับผม